สวัสดีครับ คลิปนี้มานำเสนอวิธีใช้ Tablet Android เป็นหน้าจอควบคุมอุปกรณ์ Sonoff นะครับ โดยผ่าน eWeLink Cast ซึ่ง eWeLink Cast เป็นช่องทางที่จะเชื่อมไปยังระบบของ eWeLink นะครับ ซึ่งตัว Cast เนี่ยเราสามารถเข้าถึงได้ง่าย ๆ เราจะเห็นโฆษณาอยู่แล้วนะครับ ในแอป eWeLink นะครับ ถ้าคุณเปิด eWeLink ขึ้นมา คุณจะเห็นหน้าจอที่เป็นโฆษณาอยู่ด้านบน มี eWeLink eWeLink Cast คุณก็กดได้เลยครับ เขาก็จะขึ้นมาหน้าจอที่เป็นข้อมูลนะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ อ่านข้อมูลดูนะครับ จะเห็นช่องทางให้ดาวน์โหลด จะเป็นดาวน์โหลดผ่าน Google Play ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือจะดาวน์โหลด เอ พี เค มาลงเลยก็ได้นะครับ ซึ่งเขาก็มีเขียนกำกับไว้ตอนที่เราดาวน์โหลดแอปนะครับว่าตัวแอปที่ว่าเนี่ย eWeLink Cast เวอร์ชันนี้จะเหมาะกับ Tablet Android เท่านั้น ยังไม่เหมาะกับพวกมือถือ Android หรือ iPhone นะครับ แม้แต่ iPad ก็อาจจะยังไม่โอเค ยังไม่มีนะ จะเป็น เอ พี เค สำหรับ Android คุณก็สามารถใช้ Tablet Android เพื่อที่จะติดไว้ผนังบ้าน หรือติดไว้หน้าห้องประชุม เพื่อเอาไว้ควบคุมชุดสวิตช์ของ Sonoff ทั้งหมดได้ผ่าน eWeLink Cast นั่นเองนะครับ ที่เขาเขียนไว้ eWeLink Cast นะครับ เราสามารถดาวน์โหลดผ่าน Google Play ได้นะครับ ให้พิมพ์ใน Google Play เป็นนี้เลยครับ eWeLink Cast ตัวนี้ขึ้นมาเลยนะครับ หลังจากนั้นเลื่อนลงมาเรื่อยๆจะเห็น Cast ตัวนี้ ก็กดดาวน์โหลดเลยครับ ติดตั้งครับ ถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปที่ผมนำเสนอก่อนหน้านี้ แล้วมีการเข้าใช้งาน eWeLink Web มีการสร้าง Cast เอาไว้แล้ว คุณก็แค่โหลดมาใช้งานเท่านั้นเอง ก็จะเป็นเหมือนกับในหน้านั้นเลยนะครับ คุณสามารถย้อนกลับไปดูได้ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ของ eWeLink Web กับ eWeLink Cast เอาไว้ในใต้คลิปนี้ตรงรายละเอียดนะครับ ตอนนี้เราก็โหลดแอปที่เขาเขียนมาเพื่อให้ใช้กับ Tablet Android เอาไว้ในห้องประชุม มาติดตั้งบนตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ที่ผมโชว์อยู่เป็น Tablet นะครับ เปิดครับ พอเข้าใช้งานก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ ให้กด agree เพื่อต่อไปครับ หลังจากนั้นก็สามารถที่จะล็อกอินเข้าใช้งานได้เลยนะครับ จะเป็น Cloud Cast Local Cast นะครับ ผมมีติดตั้งตั้งค่า Cloud Cast เอาไว้แล้ว ผมก็จะล็อกอินเข้าใช้งาน ในขั้นตอนนี้ให้ดาวน์โหลด eWeLink App มาเพื่อสแกน คิว อาร์ Code หลังจากที่ขึ้น คิว อาร์ Code มาก็ให้คุณเปิด eWeLink ขึ้นมาบนมือถือนะครับ แล้วกดเครื่องหมายบวก จากนั้นก็สแกนครับ ตอนนี้เป็นมือถือ Android นะครับ โอเค สแกนแล้ว Confirm Login on your iPhone อนุญาตครับ เราสแกนด้วยมือถืออนุญาต เขาก็จะสามารถใช้งานได้ อ่า โอเค มาแล้วครับ สวยเลย หลังจากที่สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็จะขึ้นมาหน้านี้จะเป็นหน้าที่โหลดมาจาก eWeLink Web นั่นเองตอนที่เราสร้าง Cast เอาไว้นะครับ คุณสามารถเข้าใช้งานแต่ละตัวได้ ถ้าเกิดคุณต้องการจะดูของคอนโดก็กดเลยครับ เขาก็จะโหลดของคอนโดขึ้นมาโชว์ ตัวนี้ความเร็วขึ้นอยู่กับตัว Tablet นะครับเผอิญ Tablet ของผมเป็น Tablet ความเร็วต่ำนะครับ ฉะนั้นเวลาจะโหลดอะไรมาเนี่ยก็ค่อนข้างจะช้านิดนึงนะครับ จะโหลดผ่าน Wi-Fi ซึ่งเนี่ยครับจะมาเป็นแบบนี้ ก็จะเห็นหน้าจอคล้ายๆ Cast นั่นแหละครับที่เคยสร้างเอาไว้นะครับ คุณสามารถควบคุมได้ สามารถที่จะปิดเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดจะปิดพัดลมห้องน้ำเนี่ยครับ โอเค พัดลมห้องน้ำดับแล้ว เปิดพัดลมครับ ส่วนฟอนต์ที่เห็นขนาดใหญ่จริงๆปรับได้ ผมปรับฟอนต์ Tablet ให้ขนาดใหญ่ก็เลยโชว์เป็นขนาดใหญ่ด้วยนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดว่าเป็นฟอนต์มาตรฐานเนี่ยตัวนี้จะค่อนข้างเล็กแล้วก็สวยดีนะครับ แล้วเตาไฟฟ้ามีการใช้งานเท่าไหร่ วันไหนใช้งานมากหรือน้อย ก็ขึ้นมาแบบนี้เลย เห็นชัดเจน วันไหนซักผ้าก็จะมีการอบผ้าแบบนี้ให้เห็นนะครับ ค่อนข้างจะดูง่ายครับ ก็เป็นอีกวิธีที่จะสามารถโชว์หน้าจอของ eWeLink ขึ้นให้เห็นชัดๆนะครับ สามารถควบคุมตรงนี้ได้เลยนะครับ เตาไฟฟ้าก็ปิด เปิด ไฟล้างจานนะครับ ปิดเปิดตรงนี้ได้เลย นี่คือ Tablet Android นะครับ คุณสามารถประยุกต์ใช้แบบนี้ได้เลย เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดคุณจะไปดูห้องอื่นนะครับ คุณก็กดออกมาแล้วก็ไปดูที่บ้านอย่างนี้เลยครับ ก็จะโหลดอุปกรณ์มานะครับ โหลด Weather สภาพอากาศนะครับ แล้วก็ปฏิทิน แล้วก็เวลา เนี่ยครับ สวยเลย เห็นภาพชัดๆนะครับ ประมาณนี้ครับ เอามาให้ดูว่าการใช้งานของ Cast เป็นยังไง ใช้งานแบบไหน ถ้าเกิดว่าคุณต้องการดูแต่แรก ก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ทั้งหมดเกี่ยวกับ eWeLink Advanced แล้วก็ eWeLink Web eWeLink Cast เอาไว้ใต้คลิปนี้ลองเข้าไปดูรายละเอียดได้เลย แต่เบื้องต้นคือสวยดีประมาณนี้อย่างที่เห็นนะครับ ในหน้าแอป eWeLink คุณก็จะเห็น Cast Tablet ขึ้นมาด้วยนะครับ ว่าตัว Tablet เราออฟไลน์ไปหรือเปล่า Cast ไม่ได้เปิดประมาณนี้คุณจะสามารถ monitor status ของ Tablet ข้างผนังหรือว่าหน้าห้องประชุมได้นะครับ ถ้าเกิดผมปิดไปก็จะเป็นออฟไลน์แบบนี้ ถ้าผมเปิดนะครับ กรณีที่เปิด Cast ขึ้นมานะครับ อย่างเช่นด้านล่างตรงนี้ พอเปิด Cast ขึ้นมามีการโหลด คุณก็จะเห็นอุปกรณ์ Cast Tablet ขึ้นมาเปิดนี่นะครับ แสดงว่าเราสามารถดู Tablet หน้าห้องประชุมได้ว่าแบตหมดหรือเปล่า หรือว่าไฟดับหรือเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราสามารถมอนิเตอร์ตัว Cast Tablet ตัวนี้ได้ วางอยู่กลางห้องประชุมก็สามารถมอนิเตอร์ได้ค่อนข้างดีนะครับ สามารถดูได้เลยว่าตัว Tablet ของเรายังออนไลน์อยู่หรือว่าปิดไปแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดใครมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะรีบมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ